วันนี้สิมาเล่ากอ
อาจันลา อ้อ
ญาติพี่น้องตระกูลคำศรี
อาทุมา อาทุมา
ตระกูลอำภรัตน์ตระกูลโนนใส
พวกอัมพรัตน์พวกอัมพรัตน์ซุ่มคือแม่โต
อาจารย์เจียม มาเสวนา ผู้ใดบ่ฮู้ก็มาเบิ่งคลิปนี้ล่ะว่าตระกูลมาจากทางใด มาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนนั้น คำศรีนี่อยู่บ้านเมืองน้อยเนาะ
มันน้อยย้ายจากมันน้อยลงมา
จากเมืองน้อยก็มา บ้านเมืองน้อยเป็นเมืองใหญ่แต่ก่อนเนาะเขาเอิ้นเมืองน้อย
อืม
มีเหล่าขุนนางว่าซั่นดอก
มีหดขุนนั่นขุนนี่ตัวคนเมืองน้อย
ว่า
มันเป็นเจ้าเป็นนายเป็นคู่เป็นขั้นเต็มอยู่นำอำเภอกันทรมมีทุกคนเหมือนท้ายเมืองน้อย
สมว่าวัดเพิ่นเป็นตาอยู่เนาะต้นสักหลายหลายบ้านเมืองน้อยต้นสักเต็มวัดเลย
แซว พวก คู่กัญญาพวก
ว่า
อะไร ไป แถวหัวกันถลกทะลักมีแต่ออกจากเมืองละท้ายเมืองน้อยนี่ล่ะไป
ละใต้กับพระราชาเมืองน้อยคำศรี
บ่ได้ มีแต่ซุ่มนี่ล่ะแต่เป็นเจ้าเป็นนายเป็นคู่เป็นขั้นมัน
มันหนองแสงนี่ออกจากเมืองน้อยมันมีหนองแสงหม้องไหนหนองแสงห่าง
มันต้องเสียงห่างกันจอลงมาหันถ้ามันตกมันขวไปหัน
โอ้มันหนองแสงที่นี่บ่มีเนาะ
บ่มีแล้วมีแต่ไห้แต่หน้าเขามันต้องแสงห่างต้องแสงห่างนี่ว่า
มีคนอยู่ โอ้
ออกจากน้องแสงห่างลงมาอยู่โน่นนินฟ้าเราฟังมูล
มันฟ้ามันริมฟ้า
มันโน่นนินฟ้า
โอ้โน่น
บ่แม่นวันดินฟ้าตัวพุ่น
มันโน่นริมฟ้า
บ้านห้าง
มันห่างคือกันอีก
อยู่ตะวันตกอัน มันขัวมาเราะฟังมูล
โอ้ มันห่าง
ขวมาหามันน้องบัวโน่นเหือนี่ล่ะ
ว่า
ก็ย้ายจาก มันโน่นนินฟ้าเจ้าขวมาอยู่น้องบัวโน่นเหือ มันมาแต่มันน้องมันเมืองน้อยมันทำยิดมัน
มันโนนเฮือนี่ก็ตระกูลใดแต่มันโนนเฮือ เริ่มเลยนี่
เริ่มมาจากพุ่นบ้านเมืองน้อย
โอ้ แต่เพราะว่าคนบ้านโนนเฮือเกิดอยู่บ้านโนนเฮือ
มันโน่นเหือ
คำศรีนี่พญาปานนี่ พอเราชื่อหยังจำได้บ่จันเจีย พ่อโตหยัง
พอ
บ้านโนนเฮือนี่
โอ้ยกูจำบ่ได้เว้ยกู
บ่
แม่กูก็จำบ่ได้
จำบ่ได้คือกันเนาะ แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านสวนกล้วย
บ่เห็นในใบอันผล
ได้เกิดจำแต่ก่อนก็นึกชื่อออกดอกพ่อโตหยังน่ะจำบ่ได้
ทะเบียนบ้าน กูก็บ่ค่อยได้จำชื่อเลาดอก
เพราะว่าพอตอนเป็นเด็กน้อยก็ไปเราก็อยู่ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะไปนำนานำหยังก็เอาซิดนะไปเฮ็ดนาอยู่บ้านสวนกล้วยนะนาเราหลายหลายตัว
ย้ายจากอันบ้านโนนเหือเข้าไปอยู่บ้านเหมือดแอ
เหมือนแอร์
บ้านเหมือดแอหนองกุงโนนคูน
โนนคูน หนองกุง
ออกจากบ้านเหมือดแอนั่นเจ้าค่อยไปอยู่บ้านสวนกล้วย
โอ้ บ้านสวนกล้วย
มันรู้จะเป็นแถวไปประวัติศาสตร์
ต้นไม้มันหลายหลายเส้นนั่น ต้นกุงมันหนองกุงต้นกุงก็หลายเนาะ
ต้นกุงแล้ว
แต่ก่อนนี่ต้นไม้เต็มกันหน้า มันหนองกุงก็เคยไปกับพ่อบุคคลแต่ก่อนเนาะพ่อเติงเนาะครับ
เติง
สองแถว แล้วก็พี่น้องกัน
อืม
สมัยก่อนไปเบิ่งเลาะหมอลำสมัยเป็นวัยรุ่น
อันพ่อเฒ่าบักเติงพ่อเฒ่าบักเติงกับคนมันเมานี่ผู้เลี้ยง
บ้านหนองกุง บ่ แต่ก่อนเนาะครับ
ผู้เลี้ยง ท่องสู
แต่ก่อนมันไล่บ่ยากเนาะคนบ่หลายเนาะแต่ก่อนนั่น เราก่อ คุมื้อนี้คนรุ่นใหม่บ่รู้ล่ะจักไผเป็นไผ
อันพี่น้องอันอ้ออัน ซุ่มอันยายม่อนอัน แม่โตโคกยายม่อนนี่
โคกอัมพรัตน์
กับพี่น้องเฮาเด้ก็มาจากเมืองน้อยเด้ตระกูล
บ่อัมพรัตน์นี่แม่นบ่
เออบ่อันอภรัตอันซุ่มทั้ง ผัวเพิ่นดอก
เออ
ทั้งพ่อโต
บ่
พวกกัน
ยายม่วนนี่บุญสร้อย
บุญสอยเออ
บุญสร้อยบ่ตะโคกบุญสร้อย
บุญสอยคนอยู่กับนี้คนอยู่กับบันดูนนี้บุญสอย
บุญสร้อยนี่
แม่โตโคกอันแม่ยายม่อนนี่
เสื้อ
พูดมาจากเมืองหน่อย
มาแต่เมืองน้อย
ก็ซุ่มกันกับหมู่โตกับหมู่เฮานี่พี่น้องเดียวกันมา
บ่ อัมพรัตน์
นามสกุลบ่ตัวยื่นมาแต่ไหน
สลับสี
เออสลับสีมา
พอตัวยื่นสลับสีผู้บ่ฮู้ก็นึกว่าพอตัวยื่นมาไสนึกว่าเขาเรากอเราคนมันดูนเนาะพอตัวยื่นบ่
นั่นแหละ พอเราก็มาแต่พุ่นคนบ้านเมืองน้อย
คนเหมือนเมืองน้อย
อันพ่อใหญ่แสงอันมาเป็นเจ้าวัดอยู่นี่ ก็ อ้าย พ่อแม่โคกพ่อ อ้ายพ่ออันตะยืน
โอ้อายพ่อ
เป็นอ้ายใหญ่กว่าหมู่
อายพ่อเป็นตัวยื่น
อืม
สลับสี
พอโต พอโตอัน พ่อใหญ่ทานแสง แล้วก็มาหาอัน พ่อโตหยังล่ะพ่อจานคำพา พ่อสจานคำพาพ่อเขา พ่อแม่ย่อนี่นะ
เออ
ก็จะมาหา พ่อตายื่น ว่าจะมาหาอันพ่อแม่โตเฮาก็มาหาพ่อโตยื่นสามคน น้องอ้ายเขาเจ้า
พอตัวโค พอตัวยื่นพี่น้องแล้วก็กระจายไปอยู่นางรองไผบ่ฮู้ก็นึกว่าเราอยู่นางรอง
เออ รับสี
นางรองหนองกี่อีแล้วเราคนแถวนี้
กระน้องอัน พ่อ หยังน่ะชื่อ พ่อตัวยื่นพ่อเพิ่นชื่อว่าหยังก็
เพราะว่าเกิดมาก็พ้อพ่อตัวยืนเลยนะ
เออเออ
แล้วก็บ่ได้เล่าอะไรก่อน
พอตัวยื่นอันพวกหมู่นี้ย้ายจากนี่หนีไปอยู่อันทงเทิง
บ่
อยู่อันทงเทิงเบิดม่วนหมู่นี้
ทงเทิงทางใดทางโนนคูน
ทงเทิงกับพุ่นแล้วอำเภอเดช
อำเภอเดชพู้นบ่เออ
เออเดี๋ยวนี้ขึ้นอำเภอหยังน่ะ
บ่ น้ำขุ่นพู้นล่ะ
อำเภอ
น่าจะรวยพู้นติ
บ่
มันหลายอำเภอ
สำโรงสำโรง
สำโรงอำเภอสำโรง
เออ
บ้านสำโรง
เออ
บ้านทงเทิง
ทงเทิง
บ่
ผ่านทงเทิงน่ะไปหาอำเภอเดชติดทางใหญ่อยู่หั่น
อืม
ทางออกสามแยกบรรจานไปน่ะ
โอ้
สี่แยกบรรจานไป
โอ้
ทงเทิง
บ้านทงเทิง
ก็จะผ่านไปหาอำเภอเดช
เออ
คันลงไปทางพี่กับพุ่นน่ะอัน หาวารินหาอันอำเภอ
สำโรงสำโรง
ย่างเบิดของหมู่นั่นใจ
บ่ ย่างหาที่หาหยังบ่
พอมึงนี่บ่ไปอ้อนพอตัวยืนนี่บ่ไปน้ำหมู
บ่
พวกมันไปอยู่พุ่นเบิดพอตัวยืนก็อยู่นำแม่โตเฮา
บ่
จะว่าเพิ่นฮักแกกันซ้ำเป็นลูกเป็นเต้ากันอยู่นี่มีหยังกับ อยู่กับแม่โตเฮาที่แม่โต ผู้มันน่ะหนีไปบ้านใหม่เบิดพอ ตัวยืนนี่ก็อยู่กับแม่โตเฮา
อยู่นี่ จำพ่อหน้ามันหลาย
พอแม่พอโตยืนนี่ เป็นน้องพอแม่โตโคก
อืม เป็นตัวโคก
เออแม่โตโคกแม่โตเฮา
เออ
แม่ยายม่อน
เออ
แล้วกับแม่โตโคก นี่พ่อแม่โตโคกนี่กับ เป็นน้องพ่อโตคำผ้าพ่อโตจันคำผ้าพ่อเขาอีย่อ
เออ
พ่อโตจันคำผ้า
เออ
มานี่อันพ่อโตอันพ่อโตจันคำผ้าน่ะเป็นน้องพ่อใหญ่ทานแสง
สันแสง
เจ้าวัดคือตั้งวัดบรรดุลนั่นน่ะ
โอ้จันแสง
บ่เห็นบ่ขาดเพิ่น ปู่แสงปู่แสง
ปู่แสงอยู่ข้างๆซิมเก่านั่นบ่
ก็นั่นแหละ
อืมพศ2400เท่าใดมื้อนี้410หรือ408
กูเป็นเด็กน้อยกูมาจุดศพเพิ่นอยู่
มันมีอยู่สามมีตัวที่ลงไว้มันมีอยู่
พระประหลัดแสง
เออมีอยู่สองรูปเด้มีพระประหลัดแสงกับอีกหนึ่งรูปหนึ่งผู้ใดแต่ว่าทีหลังบ่ได้ลงเนาะ
อืม
แม่นบ่
พระประหลัดแสง
อืม มีอยู่สองรูปที่ลงพศไว้24ผู้ใดพศ2400ผู้ใดบ่
เจ้าอาวาสเขา ลงไว้เบิดตัวอยู่
บ่ เป็นไร
คือถ้าเขาลงไว้เด้อบ่ผู้เฮา
ลงไว้สองผมไปเบิ่งอยู่
เฮาเป็นเจ้าอาวาสอยู่หัน6 ปีอยู่เลย
อืมเขาลงไว้สองผมไปเบิ่งมีแค่สองชื่อ อัน
6 ปีจะเฮา
ไปขอไปเบิ่งของจันปานบ่มีจันเจียมบ่มีผมลงมาหั่นบัดหลังต้องไปเล่าใหม่ ไปจ้างมาเขียนเห็น
เออ
ชัดเจน
สอนจานพิราหรอกเพิ่นเราเฮ็ด
อืมก็มีพิลา
ซื้อเรามีบ่
มีพิลามีอยู่
มาสุดหันน่ะ
สุดหัน
จะมาหาอาจารย์ปาน
จันปานบ่เห็นจันเจียมบ่เห็น
มาหาเฮา
อืม
เจ้าอาวาส
แล้วก็ใส่
จะมาหาเจ้า
พระครูโสภิตสารธรรมเข้าไปอีก
เออ
ให้มันชัดเจนแม่นบ่
ถึงเฮ็ดไว้เป็นประวัติไว้
เป็นประวัติไว้ไปมันฮอดแค่พิลาหั่นเด้งงล่ะไสล่ะจันปานนี่ไสบ่เห็นบ่มี มันต้องไปเขียนต่อแล้วต้องไปคุยกับอาจารย์โคน
มีหมู่แต่เฮาที่มาฟักฟื้นขึ้นมีพ่อโตกับเฮาที่มาเฮ็ดบันดูนขึ้น
อืม
แต่ก่อนก็ เป็นหม่องอเจาะอยู่หั่นนั่น
อืม
มีแต่ป่าหุบแซวอยู่แต่กี้
สิมเก่าก็มีแต่พระพุทธรูปอันอย่างหนึ่งเขาย้ายของออกเบิดแล้ว
สิม เก่าก็อยู่นั่นน่ะ บ่มีหยังดอกแต่ก่อนมีแต่ป่า
เพิ่นว่า
ขี้หมูอันไทยปล่อยหากินนำหมู่นั้น
เออ หมูจีด เพิ่นว่ากรมศิลป์มาเบิ่งหลายรอบแล้วบ่เห็นว่าจั่งใด อันสิมเก่านั่น
อันนี้ก็
อืม
พอมาอยู่บ้านก็มาเราก็มาสร้าง
อืมเป็นตาไปทาสีใหม่เนาะ
มาม้าง กุฏิเก่าลง
อืม
กุฏิแต่ก่อนหมอรองตองแต่งเต็มอยู่นำหมู่นั้นดอกกุฏิไม้กุหยัง
ตีน้อย
บ่น้อยดอกมันหักห่างๆหิ้งๆอยู่ต่อกันไปเป็นแถวไปคนแต่ก่อนอยู่นะ
อืม อา
คือเรือนโบราณแต่กี้น่ะ
บ่
บาดนี้พอมันก็มาพัฒนาออกบาดเราก็สร้างกุฏิใหญ่หลังนี้ขึ้น
อืม แล้วปี2009เพิ่นว่าอาจารย์เลาว่าแม่นบ่ บัดคำเนียมแล้วปี2010
บาดเราก็มาสร้างเราก็อยู่หันโดนเที่ยวไปมาหาสู่กันอยู่มาตั้งแต่อาจารย์พิราพุ่นน่ะอาจารย์พิราศรีแก้ว
เออ
ก็เอาอาจารย์ปานน่ะมาอยู่ ก็เที่ยวมา อยู่นำกันแต่ไรมา อันนี้มา เล่าสึกออกแล้วเบิดบุญเล่าแล้ว เขาก็หมดเอากูมาจากบ้านหนองบักแซว
เออ
2514กูมา
บ่โอ๊ยเกิดพอดีตอนนั้น2514 เกิดพอดี
มึงน้อยๆอันเพิ่นอุ้มเครื่องโต
เออ ปีเกิด
ลากขาไปเหี่ยวเป็นสาย
สงครามโลกค รั้งที่สอง พอดีเลยเกิดจำได้อยู่
ก็นั่นแหละเกิดน้อยๆ
คอมมิวนิสต์รบกันตอนนั้นเสียงหวอกเสียงหวอ
สมัยคอมมิวนิสต์
มืดตึ๊บตือ
นั่นน่ะกูมา
อืม
อยู่บ้านดูน
ดินทรายเต็มวัด
ปีนั้นน่ะ
อืม
มานี่ก็
ไต้ไฟก็บ่ได้ย้านเขาถิ้มระเบิด
หลังจากนั้นมา
สมัยก่อน
กูก็มาอยู่กูก็มาถางป่าออกทีละบาดนี่มันหกหลายแต่ก่อนมันเป็นเอาหม่องงานกูแนมเห็นนั่นเห็นนี่ก็บ่เห็นแล้ว
เออ อา
พระเณรบวชนำหลายสวง
อืม
มาอยู่ใหม่ๆศาลาต่ำๆเตี้ยๆอยู่หั่นมีป่าไม้หุบอยู่หั่น
มีศาลาเก่าศาลาเดียวอยู่หั้นล่ะ เออ เตี้ยๆก็ดินทราย มีต้น
บ่เห็นหยังดอก
แต่ว่ามีต้นยางใหญ่ๆอยู่หั้นล่ะ ทางหน้า อืมที่เหลือทางพู้นก็เป็นต้นยางคือกัน
ต้นยางต้น
อืมคุมื้อเหลือแต่ต้นบักขาม
โพ
อืม
ต้นอัน
บ่ถม
ขามอยู่หั่น
อืมต้นขามเหลืออย่างเดียว
โอ้ยเดี๋ยวมันหกว่าซั่นมีแต่ป่า ตะบองเพชรป่า
อืม
หนามคัดเข้า ป่าหนามกระจายโอ้ยหกว่าซั่นเหลือสิ
เครือกฮ อืมเป็นเครือกฮเป็นหยังนั่นน่ะ
งัวควายเขามาหั่นนั่งไห้ถ่าอยู่ข้างนอกแล้วบ่มีไผหาเข้ามา
อืม
กูมาถางบอกกับพระเณร
เหลือต้นขามใหญ่ล่ะอยู่หั้นน่ะ
จังค่อยแปลนจังขยายเขตวัดออกไปเด้แต่ก่อนเขตวัดมันอยู่แค่
อืม เออดอนปู่ตา
เขตซิมทางในพุ่นเด้
เออมันมีเสาอยู่มีหลัก
ซิมทั้ง
ศิลาจารึกอยู่หั้นยังอยู่อยู่ตอนนั้นไปพ้ออยู่
อันออกจากประตูอันโค้งอันเลาะข้างเรือนเฮา
อา
เรือนประตูเฮา ซื่อลงไป ก็อยู่กำแพงวัดอันกำแพงอันโบสถ์ตัวในนี่เขตวัด
เออ
มีเท่านั้นนี่
แม่น
กูได้ขยายออกไปพู้น
พู้นแหล้วลงไปฮอดสาฮอดเมืองพู้นแหล้วคุมื้อนี้ต้นยางใหญ่อยู่หั้น
ไผสิว่าหยังว่ากูบ่ทำประโยชน์หยังก็ลองเบิ่งติล่ะกูได้มาพัฒนาออก
อืม เออ
ก็จะค่อยได้อันวัดพัฒนาตัวอย่าง
บ่
อันเพิ่น
อืม
บัดคำเนียมเพิ่นว่าเฮ็ดอันหยังเพิ่น
ปี
เฮ็ดเด็ก2เด็ก1 ตั้งแต่ปี2514ถึง2517 วัดพัฒนาตัวอย่างมันอยู่ในสมัยกูอยู่
อืม เออ เออ
เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นสิเอาหน้าเพิ่น
อืม
ไปกูสิบ่รู้จัก เปลี่ยนเด็ก1เป็นเด็ก2
อืม
มันสิเป็นอัน24ถึง27
อืม ว่ากันไป
ก็พัฒนาตัวอย่างกับกูที่เฮ็ดได้เท่าคำเนียมที่เราเฮ็ดให้
อืม
มีไผมาเฮ็ดขยับขยายเขตวัดออกไปจนฮอด
อืม
อยู่มาจักเท่าไรเซนตายมาจักเท่าไร สมัยพอแฮงมีไผเฮ็ดได้ พวกชาวบ้านย้านว่าซั่นแต่ก่อนเพิ่นนั่งมันก็เป็นทหารหลวงปู่ตาเพิ่นเด้
เออ
มีไผไปใกล้ไปต้อยได้เด้อยู่หั่นแต่ก่อน
ปู่ตาปู่ตา หม้องเฮ็ดบุญข้าวจี่
มีไผใกล้
หม้องหั้นนั่น
กูก็ได้บอกว่า
รกๆอยู่
ทุกคนบ่ต้องมีบ่ต้องปากหยังเลยอยู่กับ เฮาผู้เดียว รับผิดชอบบ่ต้องมีไผปากหยังเลย
เออ เออดอนปู่ตา
เฮาก็ เพิ่นพากันมาส่องเบิ่งแซวมันเป็นจั่งบ่หารเว้าจั่งใดนะ
ต้นนั้นหลายต้นหยังดอกดอกหอมๆนั่น
พระเณรก็
อืม
อ้าวเอามีดมาเอามายันอาจารย์เอามีดมาให้มาพาถางป่า
เออ
แล้วก็ หนหนาวนำมีไผหานปากเด้
เออ
แล้วก็มันย้านเฮาเด้ผู้พระเณร
เออมันป่า
พวกโตอยู่นี่
ต้นนั้นต้นนี้
ถาง3มื้อ4มื้อสอดออกธงจากปางแนมเห็นธง
อืมมันมีต้นอิหยังดอกแซวซ่าอยู่
กวาดสุมบอกแปลนมาถางป่าไม้น้อยเด้ป่าไม้ใหญ่ก็ยัง
เคยไปอยู่ อืม
อยู่กกไม้ใหญ่บ่ต้องเฮ็ด
แม่นๆ เออ
มันเป็นฮ่มเงาอยู่หั่น
เนาะ เออ
มีกกมีฮอดกกแคนอยู่หั่น
แม่น
กกแคนใหญ่มันตายยืนอยู่หั่น
บ่
กกกะยอม ก็จั่งได้เอาเลื่อยเฮ็ดไม้เฮ็ดหยังอยู่นี่
อืม เออ
เพิ่นนี่ก็สิตัดไม้ต้นใดก็แล่นหาเฮาฮอดเรือนแต่ก่อน
เออ
เฮาน่ะมาเว้ามาหยัง อัน